ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richman shop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูการปรับ balance ล่าสุดนะครับของตัวเกม Marvel Rivals นะครับที่จะเข้ามาในวันที่ สิบ เดือนหนึ่งนี้นะครับ โดยอย่างแรกเลยเนี่ยวันที่ สิบเนี่ยครับจะมีการปิดเซิร์ฟด้วยนะ ตอนเวลาบ่ายสองครับถึงบ่ายสี่โมงก็ตอนนี้จะปิดเซิร์ฟคือเราเนี่ยจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับเซิร์ฟเวอร์จะออฟไลน์มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู patch note กันนะครับว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ส่วนแรกเนี่ยก็มันจะไม่สำคัญนะแต่ว่าเหมือนเป็นตัวทิศทางแนวทางในการปรับนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เล็งเห็นนะครับว่าในช่วง skill ที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการจัด comp ประเภทตัวโล่สองตัวนะครับแล้วก็ตัวระยะไกลเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ถูกใช้อย่างบ่อยนะครับเลยอยากที่จะพัฒนาในทีมอื่นๆนะครับให้มีความโดดเด่นแล้วก็เก่งในเฉพาะทางแบบที่ว่าเอามาสู้อะไรอย่างนี้ได้สุดสีนะครับก็จะมีการปรับ buff เรื่องของตัวละครแบบว่ามันก็มี comp หลาย comp ที่แบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีการ buff เข้ามา โดยในซีซั่นแรกนะครับก็จะเป็นการปรับ balance ที่จะมุ่งในไปที่การทำให้ฮีโร่แบบตัวอื่นนะครับมันสามารถแบบโดดเด่นขึ้นมาได้ในเฉพาะทางอะไรอย่างนี้นะครับส่วนในเรื่องของ Team Up Effect นะครับก็คือตัว buff ทีมมาแหละก็ยังไม่ได้ปรับเยอะมากนะครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นซีซั่นแรกก็ผู้เล่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงลึกแต่ว่ามีแผนที่จะ redesign แล้วก็ปรับในซีซั่นสองนะครับก็รอดูได้โอเคเรามาดูที่ปรับกันดีกว่าครับก็ตัวแรกเนี่ยครับกัปตันอเมริกาเนี่ยครับอันนี้เนี่ยได้รับ buff มาถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับก่อนหน้านี้ตัวกัปตันอเมริกาเนี่ยครับเป็นตัวที่ถูกมองว่าแบบอ่ามองว่าเป็นแท้งที่แบบน่าจะแย่ที่สุดเลยครับเพราะว่าแบบว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเข้าไปประชิดศัตรูแล้วไม่ได้มีความสามารถในการ save เพื่อนมากขนาดนั้นนะครับตัวอย่างแรกเลยครับตัวกัปตันอเมริกาเนี่ยครับจะลดระยะเวลา delay ของการซ่อมแซมตัวโล่นะครับก็คือการถือโล่ที่ขวาแหละพอโล่มันแตกไปเนี่ยก็จะปกติจะ delay มาสามวินี่ก็เหลือ delay แค่สองวินะครับ Liberty Rush ครับอันนี้ก็คือท่าที่เป็นกดตัว F ครับพุ่งเอาโล่กระแทกนะครับจาก cooldown สิบสอง วิเหลือ สิบ วิ Increase Base Health ครับจากเลือดหกร้อยห้าสิบเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้จะเหมือนเป็นการปรับ balance นะครับตัว Ultimate ครับหรือ Ulti เนี่ยแหละ Freedom Charge นะครับจะลดตัว cost ในการใช้นะครับจาก สามพันสี่ร้อยเนี่ยเหลือ สามพันหนึ่งร้อย ก็คือ Ulti เนี่ยมันจะใช้ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าตัวโบนัส health ที่ให้มาเนี่ยครับ additional เนี่ยจาก หนึ่งร้อยสิบเนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งร้อย เท่านั้น ตัว Doctor Strange ครับอันนี้โดน nerf นะครับก็อย่างแรกเนี่ย add damage fall off นะครับก็คือจะมี damage ครับที่ตามระยะนั่นเอง ตัว skill ตัว E ครับที่เป็นการระเบิดครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ team up กับ The Hulk หรือว่าแบบปกตินะเริ่มต้นจากระยะ ห้า เมตรนะครับเราก็จะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ระยะ แปด เมตร ก็คือในระยะ ห้า เมตรเนี่ยระเบิดของเราเนี่ยครับตัว E เนี่ยครับจะทำ damage ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเป็น แปด เมตรขึ้นไปมันก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็ถือว่าทำให้ระยะระเบิดเนี่ยครับมัน damage ต้องแบบใกล้ขึ้นนะครับ ต่อมาครับลดตัว recovery rate ของ shield ครับ ตัวโล่เนี่ยครับเมื่อเราเก็บไปเนี่ยครับแล้วมันจะฟื้นฟูใช่ไหมจากปกติเนี่ยมันจะเป็น แปดสิบ หน่วยต่อวิใช่ไหมตอนนี้ก็กลายเป็น เจ็ดสิบ หน่วยต่อวิแทนก็คือโล่จะฟื้นฟูได้ช้าลงนะครับ ตัวของทอครับมีการ buff มานะครับเพิ่มจาก base health ครับเลือดปกติจาก ห้าร้อย เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็อันนี้ครับน่าสนใจมากก็คือมี add immunity ครับก็คือทำให้ตัวของทอเนี่ยครับตอนกด ulti เนี่ยที่แบบลอยขึ้นไปบนฟ้าจะทุบเนี่ยครับไม่โดนการ ซี ซี หรือ stun นะครับถือว่ามันเนี่ยครับตามที่เราเขียนไว้เขาอยากจะ success rate ครับก็คือเพิ่มโอกาสในการสำเร็จที่จะใช้ตัว ultimate ของทอนะครับตัวฮักครับเหมือนว่าจะมีการ nerf มานะครับตัวโล่ที่เป็นตัวชิปนะครับที่เป็นการมอบโล่กับคนรอบๆข้างแล้วก็ตัวเองนะครับจะจากเลือด สองร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเหลือแค่ สองร้อย ตัว Venom ครับมีการ buff มานะครับ ตอนนี้เนี่ย skill ตัว E ครับที่เป็นการเอาตัวโบนัส health คืนจากการลดเลือดของตัวเองนะครับแบบเลือดลดลงแล้วกด E นะครับมันจะเป็นเกาะฟ้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมจากปกติมันจะแบบอัตราส่วนแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสอง แทน ต่อไปครับก็จะเป็นการเพิ่มตัว base damage ให้กับตัว Ultimate นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยครับตัว Venom เนี่ยก็จะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือด เอช พี นะครับที่เป็น damage หลักอยู่แล้วแล้วก็มี additional ที่เป็น สี่สิบ damage ใช่ไหมอันนี้ additional ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ damage แทน ต่อมาครับมาที่ Duelist นะครับตัว Black Panther ครับมีการ nerf มานะครับ decreasing combat survivability นะครับก็จะลดความสามารถในการเอาตัวรอดของมันนะครับ ตัวเลือดครับที่ได้รับจากการโบนัสเนี่ยก็คือเราทำให้ตัวติด mark แล้วเรา dash เนี่ยครับนอกจากเราจะรี cooldown เนี่ยมันก็จะรับโบนัส health ด้วย จากปกติโบนัส health จะเป็น สี่สิบ ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น สามสิบ แทน แถมปกติเนี่ยมันจะ stack กันได้ด้วยนะ จาก stack เต็มอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ ครับ ตอนนี้ก็ stack ได้แค่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ต่อมาครับ Black Widow ครับเหมือนว่าจะโดน buff มาค่อนข้างเยอะเลยเพราะหลายคนบอกว่าแบบมันไม่ค่อยเก่งมากนะเท่าไหร่นะครับ First Effect นะครับจากระยะ สาม เมตรนะครับก็จะกลายเป็น ห้า เมตรแทน ลดระยะเวลานะครับของการ recovery stamina ครับในการวิ่งเนี่ยครับมันก็จะกิน stamina จนหมดหลอดแล้วเราก็ต้องรอเวลาฟื้นฟูใช่ไหมครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เวลา สิบสอง วิในการทำให้กลับมาเต็มหลอด อันนี้ใช้เวลาแค่ สี่ วิลดไปเยอะมากๆเลยครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น ultimate ครับการชาร์จให้ติด maximum เนี่ยครับแล้วก็ยิงนะครับมันจะใช้เวลา หนึ่ง วิอันนี้ก็ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดหก นะครับตัว Hawkeye นะครับก็ถูก nerf มาเหมือนกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือลดตัวมุมครับของการกระจายของธนูระเบิดนะครับ อันต่อไปครับก็จะเป็นการลดตัว passive ครับที่เป็นการชาร์จยิงหัวนะครับ จากระยะ หกสิบ เมตรที่เราสามารถชาร์จได้เนี่ย อันนี้ก็เหลือระยะแค่ สี่สิบ เมตรแทน แล้วก็ maximum additional damage นะครับ จาก passive อันนี้เนี่ยก็จากปกติ แปดสิบ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบ เฮล่านะครับต่อกันเลย โดนปรับเรื่องของเลือดมานะครับ ก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเหลือ สองร้อยห้าสิบ Magik ครับในร่าง ulti เนี่ยครับจะพุ่งเข้าไปงัดนะครับจาก damage หนึ่งร้อยสิบห้า จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัว Moon Knight เนี่ยครับมีการ buff เรื่องของ ultimate มานะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยตัวมือนะครับที่ตกลงมาเนี่ยจะมีมาเยอะขึ้นนะครับจาก สิบ เป็น สิบสี่ แล้วก็ระยะระเบิดนะครับจาก สี่ เมตรนะครับก็กลายเป็น ห้า เมตรแทน ต่อไปครับนามอครับจะปรับไอตัวของการโยนตัวปลาหมึกนะครับทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบติดน้ำแข็งเลย แบบมันจะโยนแล้วก็แม่นยำได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับ optimize เล็กน้อยๆครับตัว Psylocke ครับตอนนี้เนี่ย ulti Psylocke เนี่ยครับจะฟันแล้วก็ติดตัวของโล่นะครับคือโล่ของไมเตโต้ที่แบบให้เพื่อนแล้วก็ The Hulk ที่เป็นการกระจายโล่นะครับอันนี้ก็จะติดตัว barrier ครับเขาใช้คำว่า will check for the barrier ครับน่าจะเป็นการฟัน barrier ให้แตกก่อน Punisher ครับมีการปรับเรื่องของ การกระจายของกระสุนครับ ก็คือตัวทั้งปืนกลแล้วก็ปืนลูกซองเลย แล้วก็เรวิทครับ อันนี้อาจจะก็ไอ้งงหน่อยแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ การโจมตีปกตินะครับ Chaos Control เนี่ยก็คือการกดตีปกติอ่ะมันจะ damage fix นะครับ ก็จะเป็น damage แบบหลักที่แบบไม่ได้เอาไปคูณกับตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นจาก ห้าสิบ ต่อวิก็จะเป็น หกสิบ ต่อวิแล้ว แต่ว่า หกสิบ ต่อวิเนี่ยเราแลกมากับการที่เราโดนลด percentage damage นะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์แทน เท่ากับว่าถ้าเราเทียบกับซีซั่นศูนย์เนี่ยเราจะทำ damage ใส่ตัวที่แบบเลือดสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยได้แบบอัตราส่วนต่อวิเนี่ยแรงกว่าของซีซั่นศูนย์นะครับ แต่ว่าเราจะทำ damage ใส่พวกแท้งเนี่ยอัตราส่วนต่อวิของซีซั่นศูนย์เนี่ยจะทำได้แรงกว่าในซีซั่นหนึ่งนะ แล้วก็เพิ่ม damage ตัวคลิกขวานะครับสามสิบ เป็น สามสิบห้า ตัว Storm ครับมีการ buff มาถือว่า buff ค่อนข้างเยอะเลย Windblade ครับการโจมตีปกติการกดคลิกซ้ายเนี่ยครับจะความเร็วเนี่ยครับจาก ร้อย เมตรต่อวินะครับก็จะเป็น ร้อยห้าสิบ เมตรต่อวิคือเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็ damage นะครับจาก ห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า แทน damage คลิกขวาของ Storm นะครับจาก เจ็ดสิบ เนี่ยก็จะกลายเป็น แปดสิบ แทน หลังจากการกด ulti ของ Storm นะครับโบนัส health ที่ได้รับมาเนี่ยครับจาก สองร้อยห้าสิบเนี่ยจะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แทน แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยมันจะไม่ได้หายไปทั้งหมดทันทีนะครับแต่ว่าจะค่อยๆลดแทนในอัตราส่วนเป็น ร้อย ต่อวินั่นเอง ต่อมาครับ Winter Soldier หรือว่า Bucky นั่นเอง อันนี้ก็จะเหมือนจะปรับนะครับ อันนี้ Bucky Decreasing Long Range Combat Strength นะครับลดความสามารถในการสู้ระยะไกลนะครับ แต่ว่าจะมาเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดในระยะกลางกับใกล้แทนนะครับโบนัส health นะครับที่ได้รับจากการกดคลิกขวาหรือว่ากดตัว E นะครับจาก สามสิบ ก็จะกลายเป็น สี่สิบ แทน ลดตัว Area Damage นะครับจาก เจ็ดสิบ เหลือ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ตกนะครับในระยะ สี่สิบ เมตรนะครับตอนนี้จะเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ใช่ไหมถ้าระยะ สี่สิบ เมตรตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage แทน แล้วก็ increase base health ครับเลือดปกติเนี่ยจาก สองร้อยห้าสิบ จะกลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว Squirrel Girl ครับเหมือนว่าจะเป็นการ buff ตัว ultimate ที่สำคัญอยู่นะ ก็คือปกติเนี่ยเวลาเราโยนตัว ulti ไปครับแล้วมันกระรอกวิ่งชนเนี่ยครับจากที่แบบปกติพอชนแล้วมันจะออกไปมั่วเนี่ยครับอันนี้ก็จะกลายเป็นมันจะวิ่งไปใส่ตัวศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็ทำให้ตัว ulti ของ Squirrel Girl เนี่ยแบบดูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าจะลดเลือดของตัวกระรอกนะครับจาก หกร้อย เหลือ สามร้อย แทนวอลเวอรีนครับมีการ buff มานะครับเพิ่มเลือดครับจาก สามร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ แล้วครับแต่ว่าจะลดตัวการป้องกันของสกิล E นะครับที่เป็นการรับ damage น้อยลงเนี่ยจาก ห้าสิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทนโอเคครับตอนนี้อยู่ในหมวด support กันแล้วครับ Strategist นะครับ Cloak and Dagger นะครับตอนนี้เนี่ยตัว Cloak นะครับตัวคลิกขวาที่เป็นการวางวงกลมที่เป็น heal นะครับ cooldown เนี่ยสิบห้า วิเหลือ สิบสอง วิแล้วก็จำนวนการ dash นะครับของ ulti นะครับจาก สาม ครั้งกลายเป็น สี่ ครั้งก็คือคุณสามารถไปกลับตัว ulti เนี่ยได้ถึง สี่ ครั้งเลยต่อมาครับตัว Jeff the Land Shark ครับมีการปรับเรื่องของระยะ ultimate มานะครับจากปกติเนี่ยมันจะเป็น สิบ เมตรวงกลมนะครับอันนี้มันกลายเป็น สิบ เมตรทรงกระบอกอันนี้ต้องไปดูในเกมอีกทีนะแบบระยะของการดูดนะครับแล้วก็ระยะความสูงนะครับจะอยู่ที่ ห้า เมตรนั่นเองเราก็มีการ buff นะครับตัวการ heal ปกตินะครับที่เป็นการกดคลิกซ้ายนะครับจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อวิเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวิถือว่าเร็วขึ้นเยอะมากเลยนะ Luna Snow ครับตอนนี้ก็โดน nerf เรื่องของ ultimate เรียบร้อยแล้วจากปกตินะครับผู้เล่นนะครับจะใช้การสลับฝั่งครับก็คือกดตัว Q รัวๆครับไม่ก็ตั้งเป็นลูกกลิ้งเมาส์ใช่ไหมให้มันสลับฝั่งในการแบบ boost heal boost damage boost heal boost damage boost heal damage อย่างเงี้ยไปครับจะได้เวลาในการสลับนะครับจาก ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วต่อมานี้นะครับวิ่งได้ช้าลงครับจากปกติเป็น สองจุดห้า เมตรต่อวินาที ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับก็จะวิ่งได้ช้าลง แล้วก็ Raccoon ครับตัวคลิกขวา heal เนี่ยจาก heal หกสิบ นะครับ ก็กลายเป็น heal เจ็ดสิบ แทน หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวฮีโร่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ team up กันดีกว่าครับ ตัว Hawkeye กับ Black Widow ครับ ตอนนี้ครับ seasonal buff เนี่ยครับ ตัวของ Hawkeye เนี่ยครับ มีการลดมาเป็น ยี่สิบ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แทน ตัว Hela ครับ season bonus เนี่ยครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แทน Luna Snow กับ Namor นะครับ ตอนนี้ก็ตัวปลาหมึกนะครับ damage เนี่ยจะแรงขึ้นนะอันนี้เป็นการ buff มา damage จาก ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ ความหนืดในการ slow เนี่ยครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แทน แล้วก็เพิ่มตัวของ damage ครับในโหมด Berserk ครับ ตัวปลาหมึกเนี่ยมันจะมีเป็นร่าง Berserk ที่แบบมีไฟขึ้นนะครับ อันนั้นเนี่ยจาก damage สิบหก ก็จะกลายเป็น สิบแปด ทีม Rocket Raccoon Punisher แล้วก็ Winter Soldier ครับไอตัวการโยนที่แบบว่ากระสุนไม่จำกัดเนี่ยครับ cooldown จาก สี่สิบห้า วิเหลือ สี่สิบ วิแทน Scarlet Witch กับ Magneto ครับ เพิ่ม damage projectile ครับของการกดตัว C ฟันของ Magneto เนี่ยก็จาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ แล้วก็ field damage ครับจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า แทน ทีม Thor Storm แล้วกับกัปตันอเมริกาครับ อันนี้จะเป็นการ buff ให้กับตัว Storm นะครับ ก็คือลดตัว cooldown ครับของ skill เนี่ยจาก ยี่สิบ เป็น สิบห้า แล้วก็ damage ครับจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบห้า เดี๋ยวเราต้องไปรอดูในเกมอีกทีนึงครับว่าความต่างของเลยอันเนี่ยมันเป็นประมาณไหนบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาเนี่ยผมก็จะมาแจ้งให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอคลิปหน้า